สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ใครเอ้า ใครสวัสดีครับยัง สวัสดีค่ะ เราจะไปทำอะไรกันคะ ล้างระเบียง ล้างระเบียงคือช่วงนี้มันหน้าร้อนแล้วนะคะเราก็จะคุณไดครับเราก็จะล้างระเบียงกันอาทิตย์ละครั้งนะคะเพราะว่าจะได้แบบไปเล่นระเบียงได้มันมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะไปล้างกันโคลายตื่นเต้นทุกครั้งที่เราล้างเพราะว่าเขาจะได้เล่นน้ำนะคะเด็กกับน้ำไปล้างระเบียงกันนี่นะคะซึ่งเราก็ขนทุกอย่างออกหมดแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาล้างนะคะแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็เอาเสื่ออะไรมาปูให้โคลายเล่นตรงนี้นะคะซึ่งระเบียงมีสองฝั่งก็ล้างพร้อมกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ <laughs> รอป๊าป๊าไปเปิดน้ำอยู่รอป๊าป๊าไปเปิดน้ำว้าย เข้าบ้าน เอาละเอาไปฉีดตรงนู้นด้วยมุมนู้นด้วย ไม่ได้ฉีดใส่แม่ฉีดตรงนู้นฉีดตรงนู้น มาตรงนี้ด้วยมาตรงนี้ด้วยตรงนี้มันแห้งอยู่เนี่ย จริงๆปกตินะคะก็จะขัดระเบียงขัดกระจกอะไรตรงนี้ด้วยนะคะแต่ว่าอีก2 อาทิตย์เราก็จะกลับไทยแล้วไม่ขัดนะคะเหนื่อย <laughs> เก็บแรงไปเลี้ยงลูกนะคะเพราะว่าขัดไปก็ไม่ได้อยู่นะคะก็มันก็เลอะอยู่ดีเสร็จนะคะทุกคนจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรก็แค่เอาน้ำฉีดๆนะคะแล้วก็กวาดน้ำออกเพราะว่ามันมีแค่ฝุ่นเฉยๆแล้วล้างฝุ่นนะคะ มันไม่ได้มีคราบอะไรแบบที่มันเลอะสกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคอลาลูกเดี๋ยวปิดน้ำนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปล้างฝั่งโน้นกันฝั่งนี้เสร็จแล้วเนาะไปก็เสร็จแล้วนะคะปิดน้ำแล้วเดี๋ยวเกดก็จะกวาดน้ำให้มันแห้งนะคะ แต่สลิมไปเก็บสายยาง จ๊ะเอ๋ เบเก้ เบคคลานแล้วนะคะทุกคนกระดึบกระดึบนะคะรอบบ้านแล้ว
Bırak. Tamam, diğer balkonu yıkarsın. Diğer balkonu da yıka. Tamam mı? Bırak. Orayı da yıka. Mutfağın balkonunu da yıka, tamam mı? Bırak orayı. Bırak.
เดี๋ยวโคลายรอก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะลูกเดี๋ยวแม่กวาดน้ำตรงนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้ก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายอุปกรณ์เราไปฝั่งระเบียงนู้นนะคะ ระเบียงฝั่งตรงครัว ฝั่งนี้ก็จะเลอะนะคะ เพราะว่า ใช้งานบ่อย อุ้ย อะไรอย่าพึ่ง ต้นไม้นะคะ สลิมซื้อมาให้3ต้นไม่รอดชีวิตสักต้น ปลูกได้อาทิตย์เดียวเองนะคะทุกคนพอดอกมันบานใช่ไหมเกดก็รดน้ำนะแต่ว่าแดดมันก็แรงแล้วบางทีก็ลืมรดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็ขีดไปเรียบร้อยแล้ว จะต้องเอาทิ้งนะคะ โอ๊ยคนละตรงนี้ไม่ต้องฉีดลูกไปฉีดตรงนู้นไป เพิ่งเดินลูกยืนเฉยๆยืนเฉยๆ ฝั่งนี้มันจะมีแบบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะเกดก็เลยจะต้องใช้น้ำยานิดนึงคนละอย่าเพิ่งเดินนะลูกเดี๋ยวลื่น รองเท้าเป็นยางกันน้ำแต่ว่ากันลื่นแต่ว่าก็อันตรายอยู่นะคะ ให้เข้าบ้านก็ไม่ยอมเข้านะคนลายอะ ระวังลูกระวัง มา แม่จับแม่จับมือแม่จับมือ
Gel Koray bakalım.
ใครวันนี้เสร็จแล้วลูกเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อนะแล้วเดี๋ยววันหลังล้างใหม่โอเค เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราล้างกันใหม่ลูกพอแล้ว พอแล้วปิดแล้วเก็บไว้มันเปลืองน้ำลูก เปลืองน้ำ พอแล้วนะ ใช่
Evet, süt açtım.
ล้างระเบียงเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยคลายเปลี่ยนชุด
Şimdi.
ได้รางวัลเป็นนม1กล่องเด็กขยัน คลายกินอะไรคะ กินอะไร กินอะไรนะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยภาษาตุรกีอะค่ะ นมอ๋อกินนมใช่ไหม ให้ ป๊าป๊ากินด้วยไหม
Bu ne? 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 Süt mü? Hmm.
ให้ป๊าป๊ากินด้วยไหม ตาเอ๋ แม่ใครแม่ใครมานี่มาให้แม่ใคร อ่ะแม่ใคร
Uy.
เดี๋ยวให้น้องเอามานี่ อ่ะแม่ใคร คนไรอย่าเอาไปใกล้น้องสิลูกให้น้องกระดึบมาเร็ว อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้มาเร็วหยุดคนไรหยุด
Koray help.
ช่วยน้อง อ่ะเอาไว้ไกลๆนี่เอาไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้
Evet, bırak, bırak.
โคได้ มันใกล้ไปลูก น้องเอื้อมแขนก็ถึงแล้ว แวะใครคนไรขยับมานี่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  โอเค มาเร็ว
Geliyor Koray, kaç kaç kaç.
เอามาดิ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  อึ๊บ
Ma, Galio.
มาแล้วเหรอใครมา
Bakal. Oh.
ใครเอาเร็ว ไปนั่งกับป๊าป๊าเร็ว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 
Aha Berkay geliyor.
Alo. Alo, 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 alo.
Hayır içeriz ya.
Anne,
ไม่ได้
be.
เย
ครับ
้
ไม่ได้
Anne.
โอเคครับ
Okay, ครับ
ตอนนี้นะคะก็ให้พ่อลูกเขาดูแลกันและกันนะคะ เกดก็จะมาทำอาหารเย็นนะคะ เมนูวันนี้ของเกดก็จะมีผัดกะเพรากุ้งนะคะ แล้วก็แกงเห็ดนะคะ แล้วก็ส้มตำด้วย <laughs> ช่วงนี้เหมือนจะมีรอบเดือนนะคะ อยากกินแต่ของแซ่บๆอะไรอย่างนี้นะคะ กุ้งก็จะเป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ เพราะว่าอยู่ตุรกีเนี่ย เกดก็จะได้กินแต่อาหารทะเลแช่แข็งทุกคนเดี๋ยวใกล้ละอีก2อาทิตย์ก็จะได้กลับไทยได้ไปกินอาหารทะเลแบบอร่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาละลายกุ้งก่อนนะคะทุกคน ละลายใส่น้ำไว้นะคะ คือตอนนี้เนี่ยเกดก็พยายามแบบเคลียร์ของในตู้เย็นนะคะ ของสดอะไรเงี้ย เอามากินให้มันหมด คือมีอะไรก็คือเอามากิน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่อยู่แล้วนะคะ เวลากลับมาใหม่ก็จะได้เอาของใหม่มาเปลี่ยนนะ <laughs> แต่เกดก็จะมาทำเครื่องแกงที่จะเอาไปทำแกงเห็ดนะคะ เกดก็จะทำแกงเห็ดแบบอีสานนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดของเกดนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะมาหั่นนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใช้หม้อใบเล็กๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าแกงกะว่ากินมื้อเดียวนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย แล้วก็เกดก็ใส่เครื่องแกงที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ พอเดือดนะคะ เกดก็ใส่เห็ดเลยค่ะทุกคน แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวพอเห็ดมันยุบนะคะ น้ำจากเห็ดมันก็จะออกมาอีกนะคะ ตอนแรกว่าจะแกงเห็ดอย่างเดียวเมื่อกี้นะคะ ก็เลยไปรื้อตู้นะคะ มีหน่อไม้ในน้ำยะนางเนี่ย2ห่อเหลือสุดท้ายพอดีก็เลยจะเอามาแกงด้วยกันเลยนะคะ เกดปรุงรสด้วยน้ำปลา อย่างเดียวนะคะ ทุกคน เพราะว่าน้ำปลาร้ามันนัวมาอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้มันก็เดือดแบบเห็ดเริ่มยุบแล้วนะคะ เกดก็จะเอาหน่อไม้นะคะ ในน้ำยะนางเนี่ยใส่ลงไปนะคะ ใส่ทั้งน้ำยะนางทั้งหน่อไม้ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ ทุกคนเกดก็จะใส่ใบแมงลักนะคะ เกดใส่ใบแมงลักแช่แข็งแล้วก็เปิดไฟอีกสักหน่อยนะคะ ให้ใบแมงลักมันละลายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ใบแมงลักสดก็ปิดไฟแล้วก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เอาใส่ใบแมงลักได้เลยนะคะ ขนาดแบบเกดใส่น้ำนิดเดียวนะคะ น้ำก็ยังเยอะอยู่นะทุกคน ปกติแกงเห็ดอย่างเงี้ยมันต้องแบบน้ำคลุกคลิกนะคะ ถ้าใครมีข้าวเบือใส่ข้าวเบือด้วยมันก็จะข้นๆนะคะ แต่ว่าเกดไม่มีนะคะ เกดไม่ได้แช่ข้าวเหนียวไว้เนาะ ก็กินแบบนี้ได้เลยนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ แกงเห็ดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะมาทำผัดกระเพราค่ะทุกคน ก็ผัดน้ำมันกับพริกนะคะด้วยกัน เกดก็จะใส่ใบกะเพราลงไปพร้อมกุ้งนะคะ ทุกคน เพราะว่ากุ้งมันผัดไม่นานเนาะ ใบกะเพรามันแช่แข็งนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ผัดกะเพราน้ำเยอะนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันมีน้ำแบบออกมาจากกุ้ง แล้วก็ใบกะเพราที่มันเป็นแช่แข็ง มันก็เป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าผัดจนน้ำแห้งอ่ะกุ้งก็จะหดเหลือนิดเดียวทุกคนดูสิ เอ็นดูมากดู ตอนมันแช่แข็งมันก็ตัวใหญ่นะ แต่ว่าพอแบบผัดไปสักพักมันโดนความร้อนนะคะ มันก็จะหดนะคะ ก็เอาผัดแค่แบบพอสุกๆนะคะ อันนี้ก็สุกเกินไปแล้วนะเนี่ย โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปตำส้มตำนะคะ ทำอะไรคะ เหรอ ตอนนี้นะคะกับข้าวก็เสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันนะคะ กับข้าวของเราวันนี้นะคะ แกงเห็ด ใส่หน่อไม้ ส้มตำลาว แล้วก็ผัดกระเพรากุ้งนะคะเบคไคเล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ สลิมนะคะ เฝ้าลูกอื้อๆนะคะ คลายกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นะคะ ครับ
สวัสดีครับสบายดีไหมครับทำอะไรครับ ขอบคุณครับ
นายสวัสดีครับ
Bye bye.
บ๊ายบาย คนอะไรกินแล้วอ่ะคนอะไรไปเล่นกับน้องไป
โอเค
โอเคไปเดี๋ยวแม่จะกินข้าวกับบาบ้านะเดี๋ยวรีบกินรีบไปเล่นกับลูกนะ โอเค บอกแบคายไม่ต้องร้องนะแม่กินข้าวแป๊บเดียว
I don't have tomato.
Because we don't have tomato
Yeah.
อันนี้เป็นมื้อเที่ยงควบมื้อเย็นนะคะทุกคน
What's that? ผัดกะเพรา
ไม่ใช่ผัดกะเพราแกง เห็ดบัมบู
This one is green.
Sweet basil เล่นได้แต่ห้ามปีนนะเดี๋ยวระวังตกนะลูกนะ โอเคไหม
Bye bye. Dam. Bye bye.
ทำอะไร ทำ bye bye เหรอ ทำ bye bye ใช่ไหม
Dam. Pick up.
ทำดีครับโอ้เก่งมากดีครับใคร
Bye bye. Dam. Pick up.
โอ้ทำดีครับเหรอดีครับใคร
Dam. Pick up.
อ๋อ คนไรลูก ไปแย่ง <laughs> แย่งน้องทำไมอ่ะ เอาให้น้องเลยน้องคันฟันเดี๋ยวฟันน้องจะขึ้นอ่ะ
ยังงง ยังงง
แย่งน้องทำไมอ่ะ สลิมนะคะเผ็ดแต่สู้มากดูเหงื่อดูเหงื่อซะก่อน <laughs> เผ็ดเหงื่อแตก
Air conditioner oldum.
เปิดแอร์ด้วยนะแต่เหงื่อท่วมมาก เผ็ดนะคะแต่ใจสู้ ข้าว2 จานแล้วด้วย <laughs> ขณะที่แม่กำลังล้างจานนะคะ มีคนมาให้กำลังใจตรงนี้ตาเอ๋ โอเค จุ๋ย บ๊าบ้ากับพี่โครายไป market นะคะ ไปซื้อของเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้จะมีแขกมาบ้านนะคะก็เลยต้องมานั่งเฝ้าตรงนี้เพราะว่าถ้าไม่เห็นแม่หรือว่าไม่เห็นใครนะเขาก็จะร้องนะคะ ก็เลยต้องมานั่งดูแม่ล้างจานใช่ไหมคะ โวยวาย โวยวายนะคะ ตอนนี้เขาจะชอบกรี๊ดนะคะทุกคน เหมือนเพราะเขาแบบได้ยินเสียงตัวเองแล้วเหมือน อยากรู้ว่าเสียงมันมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นพัฒนาการเล็กๆของเด็กนะคะ แล้วอีกหน่อยก็จะค่อยๆเริ่มพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็จะใช้เวลาสักพักนะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็คือเหนื่อยกันมาก ใช่ไหม We are so tired
ใช่ครับ
<laughs> ก็เพิ่งส่งลูกๆเข้านอนนะคะ เกดก็เอาคนรายนอน เซลิมก็เอาคนเล็กนอนนะคะ คือเมื่อตอนเย็นเนี่ย อาของเซลิมมาเยี่ยมเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไทยกันละอีก2อาทิตย์นะคะ เขาก็มา2คน ไม่ใช่2คน 2ครอบครัวนะคะ อาเป็นน้องคนเล็กสุดของพ่อเซลิม แล้วก็คนรองเล็กสุดนะคะ พ่อเซลิมมีพี่น้อง4คน พ่อเป็นคนโตนะคะ เขาก็มาเยี่ยมเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง วิถีชีวิตของ <laughs> คนตุรกีกับของคนไทยก็จะใกล้ๆกันนะคะ ก็จะใกล้ก็คล้ายๆกัน เพราะว่าเขาก็จะไปมาหาสู่กันในครอบครัวเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ซึ่งตุรกีเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบถี่แล้วแหละ ใครที่ครอบครัวใหญ่ก็จะพบปะเจอกันค่อนข้างบ่อย บางที อาจจะอึดอัดด้วยซ้ำอาจจะแบบว่ามันบ่อยเกินไปไหมสำหรับบางคนที่แบบมาใหม่อาจจะแบบไม่คุ้นชินกับวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเกดตอนแรกๆเกดก็มีปัญหานี้เหมือนกัน แต่ว่าแบบอยู่ไปอยู่มาก็เริ่มชินนะคะ ทุกคนแล้วก็ พออยู่ไปนานๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยรับแขกแล้วนะคะ ก็จะแบบมีโอกาสสำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรับ เพราะว่าเขาก็จะรู้ว่าเราจะไม่ค่อยว่างกันนะคะ พอเวลาเขาจะมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยว่าง ก็จะไม่ค่อยได้เจอกันแหละ
อืม
<laughs> ก็เวลาแบบแขกมาบ้านนะเนาะ คนตุรกีเขาก็จะแบบเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่ก็คือเป็นอีแจ๋วเลยอะเจ้าบ้านนะคะ แต่ก็มีแบบลูกพี่ลูกน้องสลิมเขาก็ช่วยนะคะ ก็จะมีตอนแรกก็จะมาเสิร์ฟชา ขนม แล้วก็ผลไม้ แล้วก็เป็นกาแฟก็คือมานั่งกัน 3-4 ชั่วโมงก็คือกินไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาเพิ่งกลับไปเกตกับสลิมก็เอาลูกนอนเสร็จแล้วก็ไปช่วยกันเก็บครัวกลับมาแล้วก็มานั่งคุยกับทุกคนเนี่ยค่ะ You want to talk something?
What I can do?
<laughs> Also you maybe
You talk everything already.
you want to share some your idea.
No, your idea the best.
<laughs> ก็เป็นว่าคลิปนี้นะคะ เราคงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิด ชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืม
Good like, good share, subscribe.
ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย